สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแอนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้สุขนิสัยที่ดี เรื่องเราดูแลรักษาความสะอาดเครื่องใช้อย่างไรค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำคล้องจองรักความสะอาดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ หนูน้อยรักความสะอาด ซักเสื้อผ้าทุกวัน ล้างแปรงสีฟันทุกครั้ง หมั่นดูแลสุขภาพร่างกาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูน้อยรักความสะอาด ซักเสื้อผ้าทุกวัน ล้างแปรงสีฟันทุกครั้ง หมั่นดูแลสุขภาพร่างกาย ของใช้ของเด็กๆนะคะ จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ คือของใช้ส่วนตัวกับของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนตัวได้แก่ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆเนี่ยไม่สามารถเอาไปแบ่งแบ่งเพื่อนใช้ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้มีเชื้อโรคติดมาสู่ตัวเราเองได้นะคะ เราทีนี้เราลองไปดูของใช้ส่วนรวมกันบ้างนะคะ เช่น ของเล่น หรือว่าโต๊ะเรียน ของใช้เหล่านี้นะคะ เราสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ การรักษาความสะอาดสิ่งของนะคะ หนึ่ง เสื้อผ้า เรารักษาความสะอาดได้โดย การซัก ปกติแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเสื้อผ้ามาใส่นะคะ เราควรที่จะซักให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะ จานชามนะคะ ก่อนที่เราจะมารับประทานนะคะ เราควรนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เราถึงนำมารับประทานได้นะคะ ที่นอนของเรานะคะ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ เราทำความสะอาดได้โดย การซักนะคะ ปกติแล้วเนี่ย เราควรที่จะซักอุปกรณ์เครื่องนอนนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อรักษาความสะอาด สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ